สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการบ้านครั้งที่หนึ่งนะครับของอาจารย์สุพจน์เป็นวิชาไฟฟ้านะครับ ก็คือจากรูปวงจรที่กำหนดให้นะครับ จงหากระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ด้วยวิธีของ เค วี แอล และ เค ซี แอล นะครับ โดยในวงจรได้กำหนดทิศทางและกระแสไว้แล้วตามรูปเลยครับผม อ่า เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเมื่อกี้ผมอัดทำคลิปไปแต่ว่าผมลืมเปิดไมค์ผมเลยจะเป็นการมาพูดย้อนหลังมาอีกทีนะครับ แบบว่าพูดกับคลิป เอ้ย กับตัวงานที่ผมทำไปแล้วนะครับ ขออภัยอาจารย์ด้วยครับ ก็คือ ผมได้แบ่งนะครับ เขียนเป็น สาม สมการนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเขียนตรงไหนไว้เอ่ย อ่า ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เขียนไว้เป็น สาม สมการนะครับ ก็จะมี ตัวสมการแรกนะครับ เป็น เจ็ด ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง เท่ากับ สิบ นะครับ อ่า ครับ แล้วก็สมการที่สองนะครับ เป็น ไอ หนึ่ง บวก แปด ไอ สาม นะครับ แล้วก็บวกด้วย แปด ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ ไอ หนึ่ง นะครับ เป็นสมการ อันนี้สมการที่สามครับ เป็น ไอ หนึ่ง บวก เก้า ไอ สาม นะครับ บวก สี่ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ ครับผม สมการเหล่านี้เนี่ยครับ จะจัดการรวมค่าความต้านกระแสต่างๆนะครับ ผ่านตามทิศที่กำหนดไว้ครับผม อันนี้ก็เป็นการแก้นะครับ แก้สมการ เดี๋ยวปากกาสักครู่ครับ เป็นการแก้สมการนะครับ เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่าง ไอ สอง กับ สาม นะครับ แล้วก็ผมจะนำนะครับ สอง กับ สาม มาลบกันเพื่อตัด ไอ หนึ่ง นะครับ แล้วออกหา I เพื่อตัด ไอ หนึ่ง ออกและหา ไอ สาม ครับผม เป็นฟังก์ชันของ ไอ สอง ก็ถอดลบมาก็จะเขียนได้ประมาณนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ เท่ากับ นะครับ ตัวเท่ากับก็คือ ไอ หนึ่ง นะครับ ลบ ไอ หนึ่ง บวก แปด ไอ สาม นะครับ ลบ เก้า ไอ สาม บวก แปด ไอ สอง ลบ สี่ เท่า i ลบ สี่ ไอ สอง นะครับ เท่ากับ ไอ สาม บวก สี่ แล้วก็ i ขออภัยครับ เท่ากับนะครับ ลบ ไอ สาม บวก สี่ เท่าของ ไอ สอง ครับ พูดอย่างนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เข้าใจกว่า แล้วก็มีนะครับ เราจะได้คำตอบก็คือเราจะได้ i i ลบ ไอ สาม นะครับ บวก สี่ ไอ สอง ก็คือ สี่ เท่าของ ไอ สอง นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ก็จะแก้ได้เป็น ไอ สาม นะครับ เท่ากับ สี่ เท่าของ ไอ สอง นะครับ แล้วเราก็จะแทนกลับนะครับ หา ไอ หนึ่ง เป็นฟังก์ชันของ ไอ สอง นะครับนำ ไอ สาม นะครับ เท่ากับ สี่ เท่าของ ไอ สอง แทนลงในสมการ สอง เพื่อหา ไอ หนึ่ง ครับ ก็ เริ่มจากตรงนี้เลยครับ เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ บวก แปด ไอ ก็คือ แปด บวก แปด เท่าของ ไอ สาม นะครับ แล้วก็บวก แปด เท่าของ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แทน ไอ สาม ขออภัยครับ แทน ไอ สาม นะครับ เท่ากับ สี่ เท่าของ ไอ สอง ก็จะได้เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ บวก แปด นะครับ แล้วก็ สี่ เท่าของ ไอ สอง นะครับ บวก แปด เท่าของ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ ครับ แล้วก็นำมาคูณเลขกันนะครับ เป็น แปด คูณ สี่ เท่าของ ไอ สอง นะครับ เท่ากับ สามสิบสอง ไอ สามสิบสอง เท่าของ ไอ สอง ครับ ดังนั้นนะครับ ได้เป็น ไอ หนึ่ง บวก สามสิบสอง ไอ สามสิบสอง สามสิบสอง เท่าของ ไอ สอง นะครับ บวก แปด ไอ ขออภัยครับ บวก แปด เท่าของ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ ก็ได้เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ บวก สี่สิบ เท่าของ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แก้เป็น ไอ หนึ่ง เท่ากับ ลบ สี่สิบ เท่าของ ไอ สอง นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แทนทั้งหมดนะครับ ในหนึ่ง ในสมการ หนึ่ง เพื่อหา ไอ สอง นะครับ เราก็จะทำ แทนเป็น ไอ หนึ่ง เท่ากับ ลบ สี่สิบ เท่าของ ไอ สอง นะครับ แล้วก็เขียนเป็นสมการที่หนึ่งได้ดังนี้เลยครับ เจ็ด ไอ หนึ่ง นะครับ ลบ ไอ สอง เท่ากับ สิบ แทน ไอ หนึ่ง ลงไปในลบ สี่สิบ เท่าของ ไอ สอง ก็จะเป็น เจ็ด แล้วครับ แล้วก็ ลบ สี่สิบ เท่าของ ไอ สอง นะครับ แล้วลบ ไอ สอง เท่ากับ สิบ เราก็จะคำนวณทีละขั้นก็จะแยกเป็นนะครับ เจ็ด เจ็ด คูณลบ สี่สิบ เท่าของ ไอ สอง นะครับ ก็จะได้ ลบ สองร้อยแปดสิบ ไอ สอง นะครับ สมการก็จะเป็น สอง ลบ สองร้อยแปดสิบ ไอ สอง นะครับ ลบ ไอ สอง เท่ากับ สิบ แล้วเราก็นำมารวมสมาชิกกันครับ ก็จะได้เป็น สองร้อย ลบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไอ สอง นะครับ เท่ากับ สิบ เราก็แก้หา ไอ สอง นะครับ เป็น ไอ สอง เท่ากับ ลบ สิบ ส่วน สองร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองครับ เมื่อหารกันก็จะได้คำตอบก็คือ ไอ สอง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าห้าแปดเจ็ด เอ็ม เอ ครับผม ค่าของ ไอ สอง นะครับ เป็นลบ ก็คือเลขประมาณตามคำตอบนี้ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าห้าแปดเจ็ด นี่นะครับ ตัวนี้ ก็คือแปลว่าทิศทางที่เราได้นะครับ ที่ได้สมมุติไว้ครับสำหรับ ไอ สอง นั้นไม่ถูกทิศครับ คือคือทิศมันตรงข้ามกัน แล้วก็หา ไอ หนึ่ง และ ไอ สาม นะครับ จาก ไอ สอง นะครับ แล้วก็เริ่มจากนะครับ จาก ไอ หนึ่ง เท่ากับลบสี่สิบเท่าของ ไอ สอง นะครับ ก็ได้เขียนได้เป็น ไอ หนึ่ง เท่ากับลบสี่สิบคูณลบสิบส่วนสองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ เท่ากับสี่ร้อยส่วนสองร้อยแปดสิบเอ็ดนั่นเองครับ ก็จะได้เป็น เราก็จะแก้แล้วได้เป็น I เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สองสามห้า เอ็ม เอ นะครับ ก็คือมันเป็นค่าบวกนะครับ ไม่ใช่ค่าลบก็หมายความว่าทิศทางมันถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำจาก ไอ สาม นะครับ เท่ากับ สี่ เท่าของ ไอ สอง นะครับ ก็จะเขียนได้เป็น ไอ สาม เท่ากับ สี่ คูณลบสิบส่วนสองร้อยแปดสิบเอ็ด เท่ากับลบสี่สิบส่วนสองร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองครับ หลังจากหากันก็ ไอ สาม ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองสามห้า นะครับ ซึ่งค่าก็เป็นลบเหมือนก่อนหน้านี้เลยครับ ทำให้หมายความว่าทิศนั้นมันตรงกันข้ามกันกับที่เราได้สมมุติไว้นั่นเองครับ สรุปคำตอบที่ได้นะครับ ก็คือ ไอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สองสามห้า เอ็ม เอ ไอ สอง เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าห้าเก้า เอ็ม เอ ครับ ไอ สาม เท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองสามห้า เอ็ม เอ ครับผม ไอ หนึ่ง นะครับ เป็นบวก แปลว่าทิศที่เราสมมติไว้นะครับ ถูกต้อง ตัว ไอ สอง กับ ไอ สาม เนี่ยนะครับ อ่า ทิศ เอ่อ คำตอบนะครับ ได้เป็นลบ หมายความว่าทิศจะตรงกันข้ามกันกับที่เราสมมติไว้ตอนแรกครับผม ก็การได้เครื่องหมายลบ การมีเครื่องหมายลบนะครับ อยู่ตรงหน้า โอ้ย ขออภัยครับ การมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงหน้านี้ครับ ก็หมายความว่า เหมือนเราทำเครื่องหมายลบเป็นกระแสบางตัวในเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเราแบบเดากระแสแบบผิดนะครับ เหมือนเราเดาไปผิดทาง มันก็เลยได้เป็นลบมาก่อน แต่เราวิเคราะห์ด้วย เค วี แอล และ เค ซี แอล ครับ ก็จะบอกเองว่าทิศที่เราเดาเนี่ยมันถูกหรือผิด ก็ถ้าเป็นลบนี่เราก็ผิดนะครับ เป็นทิศทางที่ผิด แต่ว่าอันนี้ตัวนี้เป็นบวกก็จะได้เป็นคำตอบที่ถูกนั่นเองครับ ผมผมก็ประมาณนี้ครับ ขออภัยที่อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือพูดไม่ค่อยชัดเจนนะ พอดีว่าตอนแรกทำไปแล้วรอบนึงอธิบายไปแล้วก็เหมือนกับว่าผมลืมเปิดไมค์ <laughs> คือตอนแรกคิดว่าเปิดไปแล้วก็ยังลืมอยู่ต้องขออภัยด้วยครับ ขออภัยที่มานั่งทำให้ดูทีหลังนะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ นี่คือคำตอบครับ ครับผม ไงก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ